สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมการ Live สดนะครับทางเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์และติดตามรับชมทางช่อง YouTube Channel นักข่าวสุรินทร์อยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาลงพื้นที่นะครับมาที่เทศบาลตำบลกังแอนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับด้านหลังที่ท่านอยู่เห็นอยู่ขณะนี้นี่คืออ่างเก็บน้ำสุวรรณภานะครับซึ่งถือว่าเป็นแหล่งน้ำสำคัญนะครับในการหล่อเลี้ยงชีวิตพี่น้องชาวอำเภอปราสาทเพราะว่าเป็นแหล่งน้ำดิบที่ทางด้านอำเภอปราสาทได้ สูบขึ้นมาเพื่อใช้เป็นน้ำประปาให้บริการพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลกังแอนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ ครับนี่เป็นสภาพของอ่างเก็บน้ำในปัจจุบันนะครับคืออ่างเก็บน้ำสุวรรณภา เทศบาลตำบลกังแอนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ ถ้าท่านมองด้วยสายตาในขณะนี้นะครับก็จะเห็น ปริมาณน้ำที่ยังคงเหลือน้อยอยู่นะครับ ซึ่งอ่างเก็บน้ำสุวรรณภานั้นถือว่าเป็น อ่างเก็บน้ำที่ทางด้านเทศบาลตำบลกังแอนรับผิดชอบนะครับเราก็มีการผันน้ำจากอ่างเก็บน้ำสุวรรณภา ไปใช้เพื่อผลิตน้ำประปาให้บริการประชาชนในเขต เทศบาล กังแอนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วก็ในห้วงที่ผ่านมานั้น ปริมาณน้ำที่เหลือน้อยนะครับทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นทางอำเภอปราสาททางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุรินทร์ทางจังหวัดนะฮะทุกภาคส่วนได้ระดม สรรพกำลังไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักร เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆลงพื้นที่มาที่อำเภอปราสาทนะครับเพื่อที่จะมาทำการ ผันน้ำนะฮะจากแหล่งน้ำต่างๆเข้ามานะนี่ภาพที่ท่านเห็นนี่เป็นท่อ ส่งน้ำนะฮะที่มีการสูบมาจากแหล่งน้ำอื่นเพื่อมาเติมลงในพื้นที่ของ อำเภออ่างเก็บน้ำสุวรรณภาในขณะนี้นะครับ ซึ่ง ปริมาณน้ำก็ยังคงเหลือน้อยอยู่นะครับแต่ว่าถึงแม้ว่าจะมีน้ำเหลือน้อยแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาได้มีการผันน้ำเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อใช้ในการผลิตน้ำประปาให้บริการประชาชนนะครับซึ่งตั้งแต่ช่วงเดือน ตุลาพฤศจิกานะครับก็จะเห็นว่า สถานการณ์น้ำที่นี่ปริมาณน้ำนั้นยังคงมีน้อยนะครับแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าถ้าไม่มีฝนตกลงมาหรือไม่มีการแก้ไขปัญหานั้น ในเรื่องของการนำน้ำประปาไปบริการประชาชนจะต้องมีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นายไกรสรกองฉลาดนะฮะท่านก็ลงพื้นที่เลยนะฮะมาที่อำเภอปราสาทนะครับมาดูแหล่งน้ำสุวรรณภาแห่งนี้กันก่อนเลยนะฮะว่าจะดำเนินการแก้ไขกันอย่างไรนะฮะ นอกจากสภาพน้ำที่ท่านเห็นนะครับในขณะนี้ก็มีเครื่องจักรนะฮะเป็นรถแบ็คโฮ ที่ลงมา ขุดลอกอยู่นะฮะเพื่อที่จะสร้างพื้นที่หรือว่า ทำพื้นที่ให้มี เป็นจุดที่จะรองรับน้ำให้มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นนะฮะ ซึ่งขณะนี้ก็ดำเนินการคืบหน้าไปอย่างมากมายกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนผลการดำเนินการในห้วงที่ผ่านมานะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับวันนี้เราได้ ประสานไปยังท่านนายอำเภอปราสาทนะครับท่านประภาสศรีจันเวียงนะครับแล้วก็ทางเทศบาลตำบลกังแอนนะครับท่านปลัดเทศบาลตำบลกังแอนนะฮะนางสาวสมจิตรานะครับท่านจะได้มาพบปะกับเราที่นี่ด้วยครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมนะฮะท่านนายอำเภอแล้วก็ท่านปลัดนะฮะครับผมณปัจจุบันครับในส่วนของสถานการณ์น้ำที่นี่ฮะท่านครับทางอำเภอปราสาทดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้างจากปริมาณน้ำที่เหลือน้อยในก่อนหน้านี้ครับ
ครับกลับเรียนครับว่าตอนนี้อ่างสุวรรณภาของเราก็ปริมาณน้ำก็เหลือไม่มากนะครับเหลือจำนวน 227,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับคิดเป็นก็คือ
ครับ
14.43% แค่นั้นเองซึ่งเราคาดการณ์ว่าถ้าไม่มีฝนตกลงมาเลยอาจจะภายใน 2 เดือนนี้ก็อาจจะทำให้ได้รับผลกระทบต่อน้ำอ่างสุวรรณภาเนี่ยเป็นใช้ ในการผลิตน้ำของ ประปาเทศบาลกังแอนเพื่อดูแลพี่น้องในเขตเทศบาลนะครับทีนี้ทางอำเภอเองก็ได้ร่วมกับทางเทศบาลและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆก็ได้เร่งแก้ไขปัญหา
ครับ
สำหรับหาน้ำมาเพิ่มเติมเพื่อในการผลิตประปาในเขตเทศบาลของเรานะครับโดยต้องขอบคุณมากๆเลยก็คือท่าน พิเชษฐ์สุทธิศิริวัฒนะหรือท่านอดีตสจ.จ๋อมนะครับท่านได้กรุณาอนุเคราะห์น้ำในสระน้ำส่วนตัวของท่านเลยนะครับเพื่อที่จะมาสูบลงในบริเวณหัวกะโหลกของ
ครับ
ที่ใช้ผลิตน้ำประปาเทศบาลขึ้นติดต่อท่อยาวเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
อ่างเก็บน้ำสุวรรณภานั้นพื้นที่ความจุน้ำที่รองรับได้เนี่ยสูงสุดประมาณเท่าไหร่ครับท่าน
ถ้า 100% เลยก็คือ 1,500,000 ลูกบาศก์เมตรครับ
1,500,000 ลูกบาศก์เมตรปริมาณน้ำที่เหลือปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ
อยู่ที่ 227,000 ลูกบาศก์เมตรคิดเป็น 14.43% ครับ
โอ้ 14 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
ใช่ครับก็ถือว่าวิกฤตนะครับถือว่าวิกฤตครับ
นะฮะ ครับผม นะครับก่อนหน้านี้ปริมาณน้ำอยู่ในระดับนี้หรือว่าน้อยกว่านี้ฮะ
น้ำจะเยอะกว่านี้อยู่นะครับและ
ครับ
ตอนนี้ก็จะลดลงมา เรื่อยๆแต่อย่างไรก็ตามแนวทางแก้ไขปัญหาของเราก็คือตอนนี้เราจะขออนุญาตให้คงน้ำที่อ่างสุวรรณภาไว้ก่อนโดย
ครับ
เราปิดกั้นทางน้ำที่น้ำจะไหลเข้าสู่บริเวณหัวสูบของทำผลิตน้ำประปาก็เลยได้รับความอนุเคราะห์จากน้ำของเอกชนคือท่านสจ.จอมมาช่วยซึ่งก็ทำให้การใช้น้ำในอ่างสุวรรณภาไม่ได้ใช้เลยนะครับไม่ได้ใช้เลยเพื่อ
ครับ อ๋อถึงแม้ว่าปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำสุวรรณภาเนี่ยจะเหลือน้อยแต่ว่าทางอำเภอได้มีการผันน้ำจากแหล่งน้ำที่อื่นเข้ามา
ครับ ใช่ครับเทศบาลนะฮะได้
ครับ
วางท่อระยะทาง
ครับ
1.7 กิโลเมตรนะครับแล้วก็
กิโลกว่าเลย
1.7 กิโลเมตรครับ
ครับผม
แล้วก็เดิน สูบน้ำเข้ามาแล้วก็ได้จัดซื้อเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติมรวมทั้งได้ขอความอนุเคราะห์จากอบจ.สุรินทร์แล้วก็เทศบาลเมืองสุรินทร์ในการสนับสนุนเครื่องสูบน้ำครับซึ่งตอนนี้ก็สูบตลอดนะครับตั้งแต่
ครับ ครับ อืม
จะพักเฉพาะเครื่องพักเครื่องสูบน้ำนะครับ
ครับ
6 โมงเช้าถึง 9 โมงเช้า 3 ชั่วโมงที่เหลือก็จะสูบตลอดเวลาครับ
ครับ นั่นคือน้ำที่สูบเข้ามา ในพื้นที่ตรงนี้มีแหล่งมีจุดเก็บกักน้ำไว้
ใช่ครับ
สำหรับสูบขึ้นไปทำน้ำประปา
ใช่ครับบริเวณหัวสูบเลยนะครับ
ที่หัวสูบเลยนะครับ
ครับครับแล้วก็น้ำนี้ก็จะเป็นน้ำที่ใสสะอาดครับเพราะว่า
อ๋อ
สระน้ำของท่านตจจอมเนี่ยจะเป็นสระน้ำที่ลึกแล้วก็เก็บน้ำไว้ได้นานและน้ำจะใสเพราะฉะนั้นการผลิตน้ำประปาก็จะได้ทำให้น้ำสะอาดมากขึ้นครับ
ครับ ครับปริมาณน้ำที่สูบมาแต่ละวันเยอะขนาดไหนฮะท่านฮะ
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 1,900 ถึง 2,000 นะครับที่สูบเข้ามาในแต่ละวันนะครับ
ครับผมนะฮะคิดว่าณสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยปริมาณน้ำที่สูบมาเนี่ยน่าจะเพียงพอต่อไปอีกสักกี่เดือนนะฮะถ้าหากว่าฝนยังไม่ตกลงมา
คงได้ กลับเรียนอย่างนี้ว่าถ้าสูบต่อเนื่องเนี่ยนะครับก็คงจะได้ประมาณสัก 2-3 เดือนแต่อย่างไรก็ตามเพื่อสงวนน้ำไว้เราก็จะสูบ ในปริมาณที่เกินกว่าการผลิตประปานิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เขาระเหยเพราะว่าอยู่ที่สระของท่านตจจอมนี่เป็นสระที่ลึก10
ครับ
กว่าเมตรเพราะฉะนั้นเขาจะการระเหยจะน้อยเพราะฉะนั้นเราก็จะสูบมาให้พอเพียงกับ การผลิตน้ำประปาครับ
ครับท่านนายอำเภอครับถ้าพูดถึงอ่างเก็บน้ำสุวรรณภาเนี่ยบางคนอาจจะไม่เคยมาเห็นที่นี่ทุกๆปีเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมฮะหรือว่าเพิ่งเป็นปีนี้ฮะ
เริ่มส่งสัญญาณมาปีที่แล้วครับด้วยปีที่แล้วเนี่ยปริมาณฝนน้อยนะครับเริ่มส่งสัญญาณเตือนมาแล้ว
ครับ ครับ
อย่างไรก็ตาม ปีที่แล้วนี่ด้วยฝนน้อยแม้กระทั่งจะมีพายุเข้ามาบริเวณจังหวัดสุรินทร์บ้างแต่ว่าก็ ในพื้นที่ของอ่างสุวรรณภาหรือเขตเทศบาลหรืออำเภอปราสาทก็ยังได้รับปริมาณฝนน้อยประกอบกับเรื่องของทางน้ำไหลนะครับซึ่ง
อ๋อ
ชุมชนหรือธุรกิจต่างๆขยายตัวก็ทำให้เส้นทางน้ำ ไหลลงมาไม่สะดวกแต่อย่างไรก็ตามท่านผู้ว่าการจังหวัดสุรินทร์ท่านไกรสรกองฉลาดท่านได้มาอำนวยการด้วยตนเองเลยครับในการที่จะเปิดทางน้ำเข้ามาและท่านได้กรุณา
อืม
เห็นชอบให้ใช้งบยุทธศาสตร์จังหวัดในอำนาจของท่านผู้ว่าในการทำคลองส่งน้ำจากบริเวณต้นน้ำธรรมชาติตำบลบ้านพวงเพื่อไหลเข้ามาบริเวณอ่างสุวรรณภาโดยตรงครับ
ครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับทั้งปริมาณฝนที่ตกแล้วก็มีน้ำฝนตกลงมาน้อยประกอบกับทางไหลของน้ำที่จะเข้าสู่อ่างเก็บน้ำสุวรรณภาเนี่ยนะครับถูกปิดกั้นนะฮะก็เลยทำให้ มีปริมาณน้ำในอ่างที่กักเก็บไว้เนี่ยน้อยอย่างที่ท่านเห็นนะครับซึ่งตอนนี้ก็เร่งดำเนินการเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นนะครับให้ปีหน้าเนี่ยปริมาณน้ำจะได้มากกว่านี้นะครับครับในส่วนปัจจุบันครับนอกจากในเรื่องของการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของน้ำที่จะมาเติมเต็มที่นี่แล้วส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการผลิตน้ำประปานะฮะเดี๋ยวคงต้องคุยกับทางท่านปลัด เทศบาล
ตำบลกังแอน
กังตำบลกังแอนนะฮะว่าปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการผลิตน้ำที่เราดำเนินการอยู่ครับ
ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะตอนนี้เทศบาลตำบลกังแอนก็ผลิตน้ำประปาทุกวันนะคะโดยเราได้ดำเนินการผลิตเนี่ยมีมาตรการก่อน
ครับ
พูดถึงมาตรการผลิตและจำหน่ายเนี่ยไม่ให้เกิน 2,000 คิวต่อวัน
ครับ
แต่ว่าถ้ามันเป็นประมาณว่าวันเสาร์หรืออาทิตย์ซึ่งพี่น้องประชาชนอยู่ในบ้านเนี่ยอาจจะเกินมาบ้างเล็กน้อย
ครับ
นะคะอาจเช่นวันนี้อาจจะเกินมา 2,030 ลูกบาศก์เมตรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ไม่ให้เกินนะคะ ก็อย่างที่ท่านนายอำเภอได้นำเรียนนะคะว่าเพื่อที่เราจะรักษาน้ำหรือเซฟน้ำบนอ่างสุวรรณภาไว้เนี่ยนะคะเราก็ได้ใช้น้ำของท่าน สจ.จ๋อมท่านพิเชษฐ์สุทธิสิริวัฒนะเนี่ยได้อนุเคราะห์ให้เราสูบน้ำจากบ่อของท่านมาโดยลำเลียงท่อมาได้รับความอนุเคราะห์จากเทศบาลตำบล
ครับ
เมืองสุรินทร์แล้วก็ อบจ.เมืองสุรินทร์ประกอบกับเพิ่มขึ้นมาอีกชลประทาน ด้วยที่อนุเคราะห์เครื่องสูบน้ำ
ครับ
นะคะในการผลิตของเราก็ตอนนี้เป็นปกติที่ผ่านมา
อืม
2-3 วันนะคะที่ช่วงนั้นเป็นการซ่อม หัวกะโหลกที่หัวกะโหลกสูบน้ำนะคะซ่อมแล้วเกิดปัญหา
อืม
นิดนึงนะคะแต่ว่าเราก็ทดแทนด้วยน้ำบ่อบาดาล
ครับ
ซึ่ง อดีตนายก เทศบาลตำบลกังแอนนะคะท่านโรจนินทร์หิรัญโชคอนันต์ได้บริจาคบ่อบาดาลมานะคะแล้วก็ชมรมพ่อค้าของอำเภอปราสาทก็บริจาคบ่อบาดาลมารวมแล้ว11บ่อ
อืม
นะคะมีการชำรุดไป3บ่อใช้ได้อยู่ประมาณ7บ่อซึ่งก็ทดแทนกันมาประกอบกับเทศบาลได้ขุดสระพวงนะคะซึ่งเป็นสระน้ำที่มีปริมาณน้ำที่ออกตลอด
ครับ ครับ
นะคะก็เลยได้ทดแทนมาได้บ้างในระดับหนึ่งแต่ตอนนี้ เป็นปกติเรียบร้อยดีค่ะ
อืมครับครับที่เรามองเห็นอยู่นู่นนะครับนั่นเป็นเขาเรียกอะไรฮะเป็นถัง
ถัง
เก็บน้ำ
ค่ะถังน้ำประปานะคะ
ครับ ครับโดยปกติแล้วการดูแลเรื่องของน้ำประปาเนี่ยจะเป็นของทางการประปาส่วนภูมิภาคแต่ว่าที่เทศบาลที่อำเภอปราสาทนี้การดูแลน้ำประปาเนี่ยเป็นของทางท้องถิ่นก็คือเทศบาลนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
กำลังการผลิตในแต่ละวันมากน้อยแค่ไหนนะท่าน
กำลังการผลิตในแต่ละวันเนี่ยสามารถผลิตได้ถึงถ้าน้ำเต็มที่ตามอัตรากำลังนะคะถึงขนาด
ครับ
3,000 คิว
วันละ 3,000 คิวหรือว่า
ได้ค่ะ
3,000 ลูกบาศก์เมตร
ใช่
นะครับแล้วประชาชนที่อยู่ในเขตเทศบาลที่ต้องใช้น้ำเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ประมาณสักกี่ครัวเรือนครับ
ตอนนี้ที่เขตเทศบาลนะคะข้อมูลเมื่อประมาณสักเตรียมสำหรับการเลือกตั้งนะคะ 2,600 กว่าครัวเรือน
2,600 กว่าครัวเรือนก็ตีประมาณสัก
ค่ะ
3,000 เนาะ
ค่ะ
นะฮะใช้น้ำมากน้อยแค่ไหนฮะจากการใช้น้ำของ
ค่ะ
พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลครับ
ใช้น้ำตอนนี้เนื่องจากว่ามาตรการของเทศบาลนะคะแล้วก็ของทางอำเภอช่วยคุยกันเพื่อจะได้ประหยัดน้ำ
ครับ
คือไม่ให้เกิน 2,000 คิวต่อวัน
ไม่ให้เกิน 2,000 คิว
คือ 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน
ครับ อืม
อย่างที่นำเรียนในเบื้องต้นนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าเรา
ครับ
ให้ใช้น้ำเต็มอัตรากำลัง
ครับ
การผลิตเนี่ยเราจะใช้ปริมาณน้ำเปลืองมาก
อ่า
ดังนั้นเมื่อเรา ใช้น้ำไม่ให้เกิน 2,000 คิวกว่าต่อวันเนี่ย พี่น้องประชาชนที่อยู่ปลายสาย นะคะที่อยู่ปลายสายปลายน้ำก็อาจ
ครับ
จะ ไม่ถึงน้ำสักนิดนึง
อืมครับ
ดังนั้น เพื่อ เพื่อการที่จะ save ปริมาณน้ำหรือ save วิธีการ
ครับ
พวกเราก็เลยมีวิธีการว่า ควรที่จะมีการประหยัดและก็ควรที่จะมีการซื้อภาชนะนะคะมารองรับน้ำ
ครับ
อาจจะต้องกระทบบ้างในการที่จะใช้ ชีวิตประจำวันที่จะอาจจะอาบน้ำจากฝักบัวชั้น2หรือชั้น3อย่างนี้
อืม ครับ
นะคะก็ต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องในพื้นที่
อืม ครับ
พี่น้องประชาชนช่วยกัน เพื่อที่เราจะมีน้ำไว้ได้ใช้กันได้นานๆ
ครับ
นะคะ
ครับแนวทางของการบริหารจัดการน้ำหรือว่าการควบคุมการผลิตที่ดำเนินการเนี่ยก็คือน้ำยังคงมีอยู่เพียงแต่ว่าทำอย่างไรถึงจะให้น้ำที่มีอยู่เนี่ยใช้ได้นานๆ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ใช้ให้เกิดการประหยัดและคุ้มค่า
ใช่ค่ะ
สิ่งที่ทางเทศบาลทำก็คือการลดแรงดันของน้ำที่จะปล่อยออกไป
ใช่ค่ะ
นะฮะซึ่งก็จะมีผลกับคนที่อยู่ปลายท่อเนาะอยู่ไกลๆหน่อย
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะตรงนั้นอาจจะทำให้น้ำไหลช้าหรือไหลอ่อนหรือถ้าเป็นตึกสูงนะฮะก็อาจจะ
ค่ะค่ะ ก็ ไม่ถึงหรืออาจจะอ่อน
ไม่ถึง ครับแล้วงวดที่ผ่านมาเห็นมีการ
ค่ะ
แจ้งข้อมูลมาว่าน้ำไม่ไหล
ค่ะ
ในพื้นที่ของเขตเทศบาลปัญหานั้นเกิดจากอะไรอย่างไรฮะ
ค่ะ อ๋อปัญหานั้นเกิดจากเนื่องจากว่าเราซ่อม หัวกะโหลกสูบเครื่องสูบค่ะ
ครับ
ทีนี้การซ่อมเครื่องสูบเนี่ยมันมีอยู่2จุดที่เราต้องซ่อม
ครับ
ก็เกิดความลำบากอยู่เหมือนกันเพราะว่าในการซ่อมในบางเรื่อง มันซ่อมได้ไม่ได้อย่างใจเรา
ครับ
เช่นอุปกรณ์ที่เราไปยืมเครื่องสูบมาจากเทศบาลเมืองสุรินทร์หัวกะโหลกเนี่ยมันรั่ว
ครับ
เนื่องจากซีลมันเสื่อมห
อ๋อ
รือ บางส่วนเราก็ มาแก้ไขซ่อมก็พยายามซ่อมให้เต็มที่
ครับ อืม
นะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ซ่อมหัวกะโหลกจากจุดที่ผลิต
ครับ
นะคะวันนั้นก็เลยได้ลดแรงดันจากแรงดันเดิมนะคะในช่วงกลางวันเนี่ยเราใช้แรงดันที่ 0.8 แล้วในช่วงกลางคืนเนี่ยเราใช้แรงดันที่1บาร์
อืม
นะคะทีนี้วันนั้นเราก็ได้ลดแรงดันลงที่ 0.3 พี่น้องประชาชนของเราก็เลยก็ได้รับผลกระทบว่าน้ำของเราเนี่ย น้ำประปาของเราเนี่ยอาจจะไปไม่ถึงหรือบางที่อาจจะหยุดไหลนะคะก็ พอหลังจากนั้นมานะคะก็ ซ่อมเสร็จก่อนเที่ยงประมาณสัก 11.30 น.
ครับ
นะคะในวันพฤหัส
อืม
ที่ผ่านมา ก็ น้ำแรงดัน ดาของระบบน้ำประปาท่อเมนเนี่ยถ้าน้ำมันไม่เต็มแรงดันมันก็จะมีน้อย
ครับ อ่า
นะคะในท่อเมนหลักซึ่งเป็นท่อใหญ่ ทีเนี้ยในการเปิดของเราเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรในการที่จะให้น้ำเต็มท่อแล้วก็มีแรงดันที่เป็นปกติ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณพี่น้องของเราเหมือนกันนะคะที่อดทน
อืม
นะคะแล้วก็เข้าใจเทศบาลที่พยายามที่จะบริหารกิจการประปาเนี่ยให้ ให้สะดวกน้ำไหลให้สะดวกแล้วก็เป็นที่พึงพอใจกับพี่น้องค่ะ
ครับ ครับนอกจากบริการในเรื่องของน้ำให้กับพี่น้องประชาชนแล้วในด้านของคุณภาพน้ำเป็นยังไงบ้างครับมีปัญหาเรื่องของน้ำขุ่นน้ำที่อาจจะเอาไปใช้แล้วไม่สามารถเอาไปอาบได้อย่างที่เราเคยเห็นเป็นข่าวครับเป็นไงฮะน้ำของเรา
ค่ะ น้ำของเรานะปัจจุบันนี้ใสนะคะ
ครับ
แต่เนื่องจากว่าเมื่อเราต้องซ่อมนะคะบ่อน้ำใสของเราเนี่ย ก็ต้องลดปริมาณลง
อ่า
นะคะตามธรรมชาติของน้ำเมื่อน้ำเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะขุ่นเพราะน้ำมันก็ไหลเข้ามาตะกอนที่อยู่ตกตะกอนเนี่ยก็จะฟุ้งขึ้น
ครับ ครับ
เป็นปกติของ เวลาน้ำ ไม่ไหลหรือน้ำไหลไม่ไหลค่อยพอเราเอาน้ำ จำนวนมากๆขึ้นไปตะกอนก็จะฟุ้ง
ครับ
ทีเนี้ยแต่ตอนเนี้ย ก็ ปกติใสเรียบร้อยในส่วนของคุณภาพน้ำเราก็ได้ตรวจสอบคุณภาพน้ำการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดสุรินทร์ได้แจ้งผล
อืม
คุณภาพน้ำของเรามาแล้ว
ครับ
ว่า คุณภาพน้ำดีใสสะอาดนะคะ
อืม ครับเอาละครับสิ่งที่ท่านอยากจะฝากไปถึงพี่น้องประชาชนต่อจากนี้ไปในส่วนของการบริหารจัดการน้ำการดูแลเรื่องของการผลิตน้ำบริการประชาชนที่นี่จะดำเนินการอย่างไรเพื่อสร้างความมั่นใจครับเชิญนะ
ค่ะสิ่งที่อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชน ก็คือว่าหนึ่งราคาประหยัดนะคะเพราะว่าจำนวนน้ำของเราเนี่ยมันเหลือน้อยจากกรณีที่ท่านนายอำเภอท่านบอกว่าน้ำเหลืออยู่ประมาณสัก 14% กว่าเนี่ย
ครับ
นะคะแล้วก็2เมื่อท่านประหยัดน้ำตามมาตรการของเทศบาลท่านให้ความร่วมมือกับเทศบาลเนี่ย เทศบาลก็จะมีกำลังใจนะคะในการที่จะพิสูจน์แล้วก็บริหารว่า เราจะพา กิจการประปาดูแลพี่น้องประชาชนให้พ้น วิกฤตจนกว่าจะมีน้ำมาตอนนี้ก็ทราบจากท่านนายอำเภอว่าได้ทำหนังสือร้องขอไปที่หน่วยฝนหลวงขึ้นมานะคะแล้วก็อีกอันนึงเพื่อความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ ว่าถ้าน้ำในอ่างสุวรรณภาลดลงเราก็ยังมีน้ำของเอกชนตอนนี้ได้คุยแล้วก็ได้ประสานลงนามในสัญญากับท่านสจ.จ๋อม
ครับ
หรือท่านพิเชษฐ์แล้วว่า ขอใช้น้ำท่านท่านอนุเคราะห์น้ำฟรีค่ะไม่เก็บค่าใช้จ่าย
อืม ครับ
แล้วก็ในพื้นที่ของท่านมีบ่ออยู่ประมาณ3บ่อ
อืม
ท่านก็ให้สัญญาว่า ท่านให้สัญญาว่าท่านจะอนุเคราะห์น้ำทั้ง3บ่อ
ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าในระหว่างนี้นะคะในระหว่างนี้ พี่น้องประชาชนของพวกเรามั่นใจได้ว่าเราจะมีน้ำประปาใช้นะคะ แล้วก็อีกประมาณ อีกประมาณไม่นานนะคะทางเทศบาลมีแผนในการที่จะขอความเห็นชอบจากสภาเทศบาลตำบลกังแอนขออนุมัติงบประมาณในการที่จะขุดลอก อ่างเก็บน้ำขุดลอกเป็นสระน้ำนะคะเพื่อเก็บกากน้ำ
ครับ
ไว้จำนวน2บ่อนะคะ บ่อที่1เป็นขนาดใหญ่หน่อยซึ่งทางชลประทานสุรินทร์ได้อนุเคราะห์ให้ใช้พื้นที่แล้วนะคะคือขนาด11ไร่
ครับ ครับ
แล้วก็อีกบ่อที่2เนี่ยก็คือขนาดเล็กหน่อยคือไร่คูณไร่
ครับ
ซึ่งก็จะเอาเข้าสภาในคราวสมัยการประชุมครั้งต่อไปแล้วก็คาดว่าถ้าเป็นไปตามแผนที่เราว่าเนี่ยเราก็จะมีน้ำเก็บไว้ใช้โดยที่จะไม่ส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้แล้วก็เพียงพอได้ค่ะ
ครับขอบคุณครับท่านปลัดครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับท่านปลัดเทศบาลตำบลกันแอนนะฮะได้พูดถึงแนวทางของการแก้ไขปัญหาภัยแล้งเรื่องของการบริหารจัดการน้ำประปาที่นี่นะฮะอย่างที่ท่านเห็นแล้วก็ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องในห้วงที่ผ่านมานะฮะนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับในพื้นที่ของอ่างเก็บน้ำสุวรรณภานะฮะตอนนี้เราลงมาอยู่ในพื้นที่ของอ่างเลยนะฮะแล้วก็พื้นที่ตรงนี้อยู่ระหว่างการขุดลอกนะฮะนี่คือโครงการต่างตอบแทนที่ดำเนินการอยู่ในขณะนี้นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตถามทางท่านนายอำเภอต่อนะฮะว่า ส่วนของโครงการที่ทำอยู่ในขณะนี้นะฮะเป็นโครงการขุดลอกต่างตอบแทนเนี่ยเป้าหมายของการดำเนินการมากน้อยแค่ไหนอย่างไรและปัจจุบันมีความคืบหน้าอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ครับในนามของอำเภอปราสาทในนามของเทศบาลนะครับในพื้นที่เนี่ยเราต้องขอบคุณมากๆเลยคือท่านผู้ว่าไกรสรกองฉลาด ร่วมกับทางท่านผู้อำนวยการโครงการชลประทานสุรินทร์ที่ได้เห็นความสำคัญในการอนุมัติ โครงการต่างตอบแทนหรือดินแลกน้ำในพื้นที่ของเราทั้งหมดเนี่ยที่อนุมัติไป50ล็อกครับ 500,000 คิวนะครับแต่อย่างไรก็ตามมีผู้รับจ้างมา5รายนะครับซึ่งตอนนี้ก็ดำเนินการเร่งดำเนินการอยู่นะครับซึ่งการดำเนินการตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณสัก30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับในการดำเนินการนะครับแล้วก็จะได้เชิญชวนผู้รับจ้างให้มาร่วมกันมากๆขึ้นอีกและพี่น้องประชาชนเองท่านใดที่ต้องการดินราคาถูกนะครับเพื่อไปถม ที่สวนที่บ้านก็ขอให้ติดต่อมาทางเทศบาลหรือทางอำเภอเรายินดีประสานงานให้ครับ
ครับรูปแบบของการดำเนินการดินแลกน้ำก็คือให้ภาคเอกชนเนี่ยเข้ามาขุดเอาดินไปใช้ประโยชน์ได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับโดยทางภาครัฐภาคราชการไม่ได้มีงบประมาณให้
ใช่ครับใช่ครับซึ่งการขุดเนี่ยก็ทางภาคเอกชนได้มาขุดแล้วก็นำไปจำหน่ายในราคาถูกให้กับพี่น้องนะครับแล้วก็จะเกิดประโยชน์อย่างยิ่งกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ทางราชการครับ
ครับผม ครับ ครับ จากการขุดที่ผ่านมาฮะจนปัจจุบันฮะท่านดูจาก ที่ขุดลงไปแล้วเนี่ยถือว่าค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันนะทั้งหมด5รายใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ5ราย
ภาคเอกชนลงมา
ครับ
ถ้าแล้วเสร็จเนี่ยจะสามารถ เก็บน้ำได้เพิ่มขึ้นจากเดิมมากน้อยแค่ไหนฮะท่านครับ
ถ้าแล้วเสร็จนะครับตามที่ การออกแบบของทางชลประทานไว้ก็คือทั้งสิ้น50ล็อก ล็อกละ 10,000 ก็คือ 500,000 ลูกบาศก์เมตร 500,000 คิวครับถ้าเต็มพื้นที่ 100%
จะสามารถ เก็บน้ำได้อีก 500,000 ลูกบาศก์
ครับ
เมตรนะฮะ
ซึ่งพื้นที่จุน้ำตอนนี้ก็อยู่ที่ 1.5 ล้านก็รวมอีก 500,000 ก็คือ2 ล้านครับ2 ล้านลูกบาศก์เมตรครับ
ครับผมครับนอกจากจุดนี้ที่กำลังดำเนินการขุดลอกต่างตอบแทนเนี่ยมีพื้นที่ไหนอีกไหมฮะในพื้นที่ของอำเภอปราสาทที่ดำเนินการขณะนี้
ครับมีครับที่ดำเนินการไป ซึ่งเรียบร้อยแล้ว 100% แล้วก็คือที่บริเวณพื้นที่อ่างอำเภอกงนะครับนั่นก็
ครับ
ที่ได้โครงการต่างตอบแทนก็ 500,000 ลูกบาศก์เมตรเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ยังมีพื้นที่ของ
ครับ
ห้วยตาลวกครับ อ่างน้ำห้วยตาลวกซึ่งได้ รับอนุมัติจากทางจังหวัดแล้วแต่ก็ เชิญชวนพี่น้องประชาชนรวมทั้ง ผู้รับจ้างนะครับได้ร่วมกับโครงการนะครับแล้วก็มี สระน้ำ บ้านพวงครับที่อยู่บริเวณปราสาทบ้านพวงนะครับซึ่งกำลังดำเนินการอยู่นะครับแล้วก็ อีกหลายส่วนครับประมาณสัก ในพื้นที่บ้านพวงนี่จะเยอะหน่อยประมาณสัก 6-7 โครงการ
ครับ
นะครับแล้วก็พื้นที่ตำบลกังแอนนี่ก็ประมาณ 3-4 โครงการครับที่ดำเนินการอยู่
ครับท่านนายอำเภอครับตอนนี้เข้าสู่หน้าฝนแล้วนะฮะจะเห็นได้ว่าฝนก็ยังตกมาน้อยอยู่
ครับ
นะครับ อำเภอปราสาทมีพื้นที่ไหนที่เป็นความเสี่ยงในเรื่องของปริมาณน้ำที่พี่น้องประชาชนต้องใช้น้ำประปาจากแหล่งน้ำชุมชนเหล่านั้นแล้วก็อาจจะมีปริมาณน้อยมีไหมฮะท่าน
ครับก็มีครับในพื้นที่อย่างเช่นของบางพื้นที่อย่างเช่นของพื้นที่ตะเบาอย่างนี้ก็ยัง
ครับ
มีความต้องการน้ำอยู่อย่างอ่างลุมพุกซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำของชลประทานก็มีน้ำอยู่ประมาณ 7-8% นะครับซึ่งก็ยังห่วงอยู่แต่ยัง
ครับ มีการวางแผนเตรียมการที่จะรับมืออย่างไรบ้างฮะ
แนวทางก็คือต้องเปิดทางน้ำเข้ามาเพื่อให้น้ำถ้าฝนตกลงมาให้น้ำไหลเข้าแต่อย่างไรก็ตามอ่างลุมพุกที่ตำบลตะเบาเนี่ยเป็นอ่างที่
ครับ
ไม่ได้ใช้ในเรื่องของการประปา
ครับ
ไม่ได้ใช้เรื่องของการเกษตรโดยตรงเพราะฉะนั้นก็ผลกระทบก็จะยังไม่มากแต่ก็อย่างไรก็ตามก็ต้องผันน้ำเติมน้ำเข้าไปในอ่างลุมพุกให้เต็มนะครับส่วนในพื้นที่อื่นๆเนี่ยต้องขอบคุณทางท่านผู้ว่าที่ได้มีนโยบายในเรื่องของ การ ให้มีนโยบายเรื่องการผันน้ำเข้าอ่างนะครับแหล่งน้ำต่างๆโดยเฉพาะแหล่งน้ำที่ใช้ในทางทำประปาหมู่บ้านชุมชนต่างๆนะซึ่ง ของเราเนี่ยก็ถือว่าได้ครบ 100% นะครับในการดำเนินการครับ
ครับนี่เป็นส่วนของการแก้ไขปัญหาภัยแล้งเรื่องของการบริหารจัดการน้ำที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับครับสุดท้ายครับท่านนายอำเภอมีสิ่งใดอยากจะบอกไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับไม่เพียงแต่ชาวอำเภอปราสาทเท่านั้นพี่น้องทั่วไปเรื่องของการใช้น้ำ วันนี้ฮะเชิญครับท่านครับ
ครับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้กรุณาให้เป็นนโยบายหลักนโยบายสำคัญในปี 63 เนี่ยนะครับก็ขออนุญาตว่าในพี่น้องในจังหวัดสุรินทร์ด้วยแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องอำเภอปราสาทนะครับซึ่งพื้นที่ของเราก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของภัยแล้งเช่นเดียวกันฝากพี่น้องได้ ให้ความสำคัญแล้วก็ได้ บริหารจัดการน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็ในพื้นที่ของอ่างสุวรรณภาเองซึ่งอย่างที่ผมนำเรียนพื้นที่ของ น้ำในอ่างสุวรรณภาตอนนี้เหลือแค่ 14% 220,000 กว่าเพราะฉะนั้นฝากพี่น้องใช้น้ำอย่างประหยัดนะครับแล้วก็ พี่น้องที่ใช้น้ำประปาของเทศบาลกังแอนก็ขอให้เตรียมภาชนะรองรับด้วยนะครับ เราจะดูแลพี่น้องยืนยันว่าพี่น้องในเขตเทศบาลที่ใช้น้ำประปาจะไม่ขาดน้ำครับ
ครับแล้วถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนใช้น้ำในพื้นที่แล้วก่อให้เกิดปัญหาไม่ว่าจะเป็นน้ำประปาไม่ไหลหรืออาจจะมีคุณภาพน้ำที่ไม่ดีอย่างไรทางอำเภอก็พร้อมที่จะดำเนินการ ให้แจ้งมานะฮะ
ใช่ครับแจ้งมาที่อำเภอเลยก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งไปที่เทศบาลกังแอนด้วยก็ได้พวกเรายินดีที่จะ
ครับ
ไปตรวจสอบแล้วก็ไปแก้ไขปัญหาให้ทุกท่านครับ
ครับผมครับวันนี้ขอบคุณอย่างมากเลยนะท่านนายอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับท่านประภาสศรีจันเวียงตลอดจนท่านปลัดเทศบาลตำบลกันแอนนะครับที่มาให้ข้อมูลเรื่องของการแก้ไขปัญหาภัยแล้งเรื่องของการบริหารจัดการน้ำโดยเฉพาะน้ำที่นำไปใช้ในการผลิตน้ำประปาบริการพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลกันแอนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ประมาณ 2,600 ครัวเรือนนะครับน้ำแต่ละวันประมาณเกือบ 3,000 ลูกบาศก์เมตรนะฮะที่ต้องบริการก็ต้องใช้อย่างประหยัดด้วยนะฮะเนื่องจากว่าน้ำในขณะนี้ในอ่างเก็บน้ำสุวรรณภานั้นปริมาณน้ำเหลือน้อยต้องผันน้ำจากที่อื่นมาใช้อยู่นะครับซึ่งก็มีแนวทางของการบริหารจัดการก็คือการปรับลดระดับน้ำนะฮะก็คือแรงดันน้ำกลางวันกับกลางคืนไม่เท่ากัน
ครับ ครับ
นะครับก็อาจจะส่งผลบ้างแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็ไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนสำหรับพี่น้องประชาชนผู้ใช้น้ำครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมการ Live สดทางเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์และผ่านทางช่อง YouTube Channel นะครับเราขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนครับไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยนะขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเดี๋ยวเราจะไปตอบในคำถามที่ท่านถามเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง